สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาลูกชายมาหัดขับรถ <laughs> สู้บ่สู้ลูก
ก็
สู้ไม่สู้
น่าสู้ละ
<laughs> ไม่สู้ซะนะ ขับมาได้รอบนึงแล้ว แต่ว่าแม่ไม่ได้อัดคลิปดูสิว่า สอนกันมารอบนึงแล้วบัดนี้รอบขากลับ อ่ะ ลุยได้ลูกเอาเข้าเกียร์ให้แม่เบิ่งดู บ่ลองก็บ่รู้ โอเค ไปเกียร์สองนะครับ ทำบุมไป เห็นรถมอไซค์คันสีขาวๆเห็นบ่ลงไปเลี้ยวตัวนั้น
ยูเทิร์น
เออยูเทิร์นไปยูเทิร์น บ่หัดให้เขาก็บ่เป็น ให้เขา เป็นพื้นฐาน เบรกหน่อย เวลา ตีโค้งลูก ตีโค้ง โค้งพวงมาลัยเยอะๆ โอเค ไปให้หมดเลย โอ้ เก่ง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  อายุเขาพ่อไปเฮ็ดใบขับขี่ได้แล้ว แต่ว่ามันติดช่วงโควิดพอดีเลยไปบ่ได้ บ้านนี้พอติดพัดโควิดซาแน่แล้วบ่ได้ไปเฮ็ดงานซั่นเด้บาดทีนี้บ่มีเวลาไปสอบใบขับขี่เลย ก็เลยมื้อนี้หยุดงานมีเวลาก็เลยว่าเออไปล่ะไปหัดขับรถซะ ค่อยๆไปนะลูก พื้นฐาน ไปเรื่อยๆ เกียร์สองขึ้น ถ้าความเร็วมันได้ที่จักหน่อยขึ้นเกียร์สามโอเค ใส่ได้ใส่ได้ คลิปหัดขับรถ ดูถนนเส้นทางไปเรื่อยๆ มื้อนี้สิพาออกถนนใหญ่ จะลองพาออกถนนใหญ่เบิ่ง ขามาพามาถนนในหมู่บ้านน้อยๆล่ะต้องเบิ่งต้องมองกระจกข้างตลอดเด้อลูกเด้อเมื่อกี้มันมีรถมอเตอร์ไซค์แวบมาเมื่อกี้นี่ เราต้องเบิ่ง ถ้าเราบ่รู้เราบ่เบิ่งข้าง กระจกรถ
ทางกล้องเนี่ย
ทางนี้อะมันแม่กล้องมันจะเป็นหน้าหลังซื่อกล้องเวลา เราเดินรถปกติแล้วเขาจะดับแม่ตั้งแบบดับ ลูกต้องเบิ่งตรงข้างรถลูกต้องเบิ่งตลอดว่ามันสิมีรถข้างรถตัวเนี้ยมันสิมีรถแซงมาบ่โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ เราจะต้องนิ่งอยู่เส้นข้างบนของเรา คอยบอกคอยสอนกันไปตามสไตล์ของยายตุ๊กนี่ล่ะ มันขึ้นอยู่วิธีการสอนของแต่ละคนเนาะ บ่ถือว่าเป็นหลักการหลักเกณฑ์ตายตัวเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้รถยังอยู่เกียร์สามอยู่ความเร็วยังอยู่ในชุมชนอยู่ ตอนนี้รถอยู่เกียร์สามนะยังอยู่ในชุมชนอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ แต่สิ ให้เขาออกไปท้ายหมู่บ้านสักหน่อยหนึ่ง ให้มันได้ระยะความเร็วจักหน่อยก็สิลองให้ลูกเปลี่ยนเกียร์เบิ่งว่าเขาสิสะดุดบ่นะ ลูกต้องตีไฟเลี้ยวเด้อลูกเด้อเวลาลูกแซงเด้อ ต้องตีไฟเลี้ยวไว้สิแซงอิหยังก็ตามแต่ลูก เป็นจุดห้ามแซงถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุมาตรงจุดนี้พอดีเฮาสิมีความผิดเลย แล้วยายตุ๊กมีคนขับรถให้นั่งบัดนี้ไปไสก็บ่ได้คิดยากแล้ว แม่เฒ่าไปหน้าตาฝ้าตาฟางเด้แม่ เด็กน้อยคนหนุ่มเขาสิเป็นเร็วอยู่ดอกนี่ค่ะมันเป็นสีเหลืองคู่แบบนี้แซงบ่ได้จักทางนะลูกเด้อ นี่คันเป็นแบบนี้เฮาแซงเขาบ่ได้เด้ลูก ถ้าเส้นเหลืองยาวอยู่ฝั่งทางนอกเฮาแซงเขาบ่ได้แต่ว่าฝั่งตรงกันข้ามสิแซงเฮาได้ถ้าเกิดบ่มีรถสวน แต่ว่าก็ต้อง ไปเรียนสอบใบขับขี่ก็ต้องไปเรียนกฎจราจรกันอีกเทื่อหนึ่งพุ่นล่ะว่าเนาะ อ๋อเขาเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์4แล้ว <laughs> เปลี่ยนตอนใดวะ <laughs> แม่คือว่าเอ็น โอ้ยข้าตั้งแต่ขี่โม่อยู่ลูกเปลี่ยนเกียร์4แล้ว เหลือเกียร์5ลูกเดี๋ยวให้มันความเร็วตรงนี้เขายังมีรถมันยังบ่ทันได้ขึ้นเกียร์5ปานใด ยังมีรถสวนมาข้างหน้าอยู่ เดี๋ยว ตีไฟเลี้ยวเลยส่ำนี้ก็ตีเลยลูกเพราะว่า รถเขาบ่มีไหลทางเขายังอยู่ในเลนของเฮาอยู่ โอ้ รถส่งของ เขาเกียร์นิ่มอยู่บ่กระตุก บ่เขาเอิ้นว่าบ่เอียงล่ะเขาเกียร์นิ่มอยู่ในระหว่างที่เพิ่นเปลี่ยนเกียร์เพิ่นเข้าเกียร์แล้วก็ เพิ่นปล่อยคลัตช์กับเพิ่นเหยียบคันเร่งถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งอยู่ของการเริ่มขับรถครั้งแรกเนาะ ตีไฟเลี้ยวเลยต้องคันมันบ่มีรถมาข้างหน้าเราสามารถเลี้ยวโอ้บ่แม่นแม่ว่าผิดถ้ามันบ่มีรถข้างหน้านี่เราสามารถตีไฟเลี้ยวเพื่อที่สิแซงออกระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้ ลูกอย่าไปแซงเขาจ่อๆเด้อต้องเบิ่งระยะห่างซะก่อน ต้องเบิ่งระยะห่าง มันสิเฮ็ดให้รถเฮาโยกคันเฮาตีหัวรถเฮาออกในการแซงมันสิโยกทันทีแล้วเฮาต้องค่อยค่อยเนิบเนิบออกไปจังซี่นะ จังซี่ที่จริงแล้วมันเป็นทางโค้งถ้าเขาบ่ตีเส้นคู่แซงได้ตีไปเลยลูกมันข้างหน้าบ่มาขึ้นไปเลย ไปเร่งขึ้นไปเลยเข้ามาบัดทีนี้เข้ามาในระดับหนึ่ง ก็ได้ ไปตีอีก ตีอีกให้มันมีมันตีขึ้นอีกย่างขึ้นไปเลยบัดนี้เปลี่ยนเป็นเกียร์5ลูกเข้ามาเลนเฮาซะก่อน เข้าเกียร์5เบิ่งดู เข้าเกียร์5โอเค อ๋อรถอยากไหวแน่หน่อยนึงรถอยากโยกเด้อ พวงมาลัยต้อง ให้นิ่ง มีรถสวนมา จักหน่อยก็สิฮอดทางแยกแล้วเด้บัดนี้ถ้าเบิ่งเด้อลูกสิขึ้นทางแยกทางใหญ่ เขาสิต้องไปด้วยความระมัดระวังที่สุดเลยบัดนี้ผ่อนเด้อลูกมันเป็นทางค่อย มันค่อยมันลงโน่นมันลงโน่นนะ ลงรถเกียร์4ซะบัดทีนี้เพราะว่าเฮาจุดฮอดจุดสิที่สิเลี้ยวรถข้างหน้าแล้วเป็นทางบวก ลงเกียร์ปลดเป็นเกียร์ว่างเลยค่ะ กดเกียร์ว่างเลย เบรก เบรกตีไฟเลี้ยวลูกว่าทีนี้เฮาสิเลี้ยวไปทางขวาตีขวาเบรกก่อน โฟนรถออกไปหน่อยนึงมองซ้ายมองขวา มองขึ้นไปยังบ่มันมีรถมามันมีรถมา แต่ว่ามันมีรถเลี้ยวแต่ว่ามันมีรถข้างหลังเขาวิ่งทางตรง รอก่อน ตรงนี้เราต้องใส่ กระจกมองข้างซ้ายข้างขวาให้มากที่สุดเอาทางนี้บ้างเอาโอ้ยหัวรถขึ้นไปลูกวันนี้ เบิ่งข้างหน้าข้างหน้าโอเคทางนี้ว่างแล้วทางนี้ก็ว่างไป รถเกียร์สองกันบ่ลูกโอเคถูกต้อง เพราะว่ารถเฮาจอดรถเฮานิ่งเวลาเฮา ออกตัวเฮาก็ต้องขึ้นด้วยรถเกียร์สองถ้ารถเฮาจอดนิ่งเมื่อกี้เฮาจอดนิ่งเนาะเบิ่งรถทางแยก นะไปเลย ถือว่าโอเคแล้ว ลิ้วลิ้วแล้วว่าทีนี้กะเบิ่งอย่าให้มันไปเส้นเหลืองไว้ลูก ทางนี้หลายบ่ต้องเบิ่งคันขับรถเส้นตรงแบบนี้เฮาต้องเบิ่งกระจกซ้ายกระจกขวา หลังกระจกมองหลังเฮาก็เบิ่งแวบนึงถ้ามันข้างหลังมันว่างมันบ่มีรถ เฮาก็เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาระยะหนึ่งเฮาก็มองกระจกหลังไปจังซี่นะ ถ้ามันมีรถหลังมาถ้าเราก็แอบให้เขาซะเพื่อความปลอดภัยของเฮา แม่ขับรถแม่สิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะแม่ก็สิชะลอเบาๆช้าๆให้เขาจั่งซี้นะ โอ้ผ่าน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 ฉลุยฉลุย บัดนี้อีกจุดหนึ่งคือจุดสิเลี้ยวเข้าบ้านเด้อบัดนี้เลี้ยวเข้าบ้านมันจะต้องข้ามถนนข้ามทาง ทางเข้าบ้านเฮานี่สิอยู่ทางขวามือ สิอยู่ทางขวามือไปจั่งซี้สิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งว่า สิพาลูกเบิ่งอีกทีหนึ่งว่า
พอหยับออกดูกล้องนะ
เขาสิไปได้บ่เนี่ยไปไสแม่บ่ถึง
ยื่นไปทางหน้าเครื่องแนมจกข้างบ่เห็น
โอ้ <laughs> เอาแม่เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ล่ะ
มันบัง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันเข้ามาในนี่โพดลูก คันบ่พาออกถนนใหญ่ก็บ่เป็นเด้ค่ะบ่สิว่าโอ้ยเป็นหยังคือพาออกถนนใหญ่ถ้าบ่ลองก็บ่รู้แต่ว่าเฮา ก็นั่งประคับประคองเขามาอยู่ก็บอกเขา เป็นระยะระยะอยู่คันบ่หัดแบบนี้มันก็บ่ได้เนาะ มันก็สิบ่มีความกล้าจักเทื่อจั่งซี้นะแม่ออกมานำคอย บอกอยู่เป็นระยะระยะอยู่ค่อยให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายไปก็สิให้ความรู้ได้บ่เต็มที่หรอกแค่เอาแค่ว่าให้ความรู้เขาทักษะในการขับเบื้องต้นซื่อๆแวะบ่ลูกว่าซื้อหยังบ่
บ่ได้บ่
ระวังมันมีรถอันนั้นออกมาแต่ว่าเขาก็เบิ่งเฮาอยู่ดอกแต่เขาก็เบิ่งเฮาแต่เฮาก็เบิ่งคือกันต่างคนต่างเบิ่งกันเบิ่งรถคันนี้เขาก็เบิ่งเฮาคือกันไปต่างคนต่างเบิ่งกัน สิละความปลอดภัยของท้องถนนเฮาเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งเฮาหาลางเทื่อเพิ่นบ่เบิ่งเฮาจังซี่นะ แต่ว่าเฮาเบิ่งเพิ่นเพิ่นบ่เบิ่งเฮาเฮาก็ต้องเบิ่งเพิ่น เห็นท่าบ่ดีเฮาก็ต้องชะลอเฮาก็ต้องจอดจังซี่แหมลูกคันมันอยู่จังซี่นี่เขาอยู่เลนเต็มที่แล้วเฮาบ่ต้องตีไฟเลี้ยวก็ได้นี่รถสามล้อนี่เขาอยู่เลนของเขาเฮาก็แล่นเลนของเฮา นี่จังสิห้ามแซงเด้อลูก บ่ให้แซงเลยแม้ถึงแม้ว่าถนน ข้างหน้าเฮารถมันบ่มีรถสวนมาถนนว่างก็ตามแต่ห้ามแซงโดยเด็ดขาดเลย เพื่อความปลอดภัยมันเป็นโดยเฉพาะทางโค้งพร้อม คันเราแซงขึ้นไปแล้วบัดนี้เฮาบ่เห็นรถข้างหน้าเฮาเอารถบ่อยู่นี่โอ๊ย หาหม้องเข้าบ่ได้นี่ก็อันตรายคือกัน โอเคช่วงระยะนี้คือมองซ้ายมองขวาเท่านั้นลูกมองกระจกข้างซ้ายขวา ประคองรถเฮาให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นขาวกับเส้นเหลือง เท่านั้น โอ้เก่งแล้วเว้ยเก่งแล้ว ต่อไปนี่แม่สิขับไกลกว่านี้เด้บาดที่นี่ ต่อไปนี่สิขับไกลกว่านี้ ถือว่าโอเคแล้ว สิให้หัดขับยามมื้อคืนพร้อมแล้วบัดที่นี่ นี่ค่ะหัดยามมื้อคืนพร้อมเลย ตอนกลางคืนก็เป็นอีกวิสัยทัศน์หนึ่งในการขับรถ ขับรถนี่ยายคิดยากคิดยากยามถอยรถเด้อ เพราะว่าเฮา มีกระจกกะยาตัวเกิดความบ่มั่นใจไว้บ่คือขับไปข้างหน้า ขับรถนี่ง่ายไปข้างหน้าแต่ว่าถอยหลังนี่ยากยาก ผู้ใดคิดยากคือยายบ่ <laughs> ยายก็คิดยากแต่ยามถอยรถ ยามกลางเว็นก็คิดยากยามกลางคืนก็คิดยากมีกล้องอยู่ก็บ่ไว้ใจกล้อง บัดนี้เฮาสิเข้าบ้านเฮาแล้วบัดทีนี้เฮาก็ชะลอเลยลูก ชะลอเลยเฮาบ่บัดนี้เฮาต้องอาศัยรถหลังละเพราะว่าเฮาสิเลี้ยวเด้ เฮาสิข้ามฟากมันมีรถหลังบ่ มีบ่ลูก
บ่มี
บ่มีลูกตีไฟเลี้ยว ตีไฟเลี้ยวเลยสิเข้าบ้านนั่นแหละโอเคถือว่ามื้อนี้โชคดีบ่มีรถหน้าก็บ่มีรถหลังก็บ่มีลงเกียร์3เหยียบเบรกโอ้ยสุดยอดเก่ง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 ไป บาดที่เธอถึงบ้านเราด้วยความปลอดภัย สุดยอดขึ้นไป บ่ลงเกียร์2 <laughs> มันอืดแหละลงเกียร์2อ้าวเขาซ่องนู่บัดที่นี่ลงต้องลงเกียร์2
อ๋อลงเกียร์สาม
ไปก็ไปฮอดบ้านเฮาแหละ กะเขาให้ได้กะเขาได้วะ เอารถเฮาอยู่เกียร์ใดมันคือเป็นจังซี่ แน่เพิ่นว่าลงรถเกียร์สอง
สองแล้วนี่ มาสองเลยนี่
นาน
ผมดันสองเลยนี่บ่เชื่อน่ะ
เอาไหม เกียร์สอง
ใส่เกียร์หนึ่ง
ล้อรถเฮาหักโพดบ่ อ่ะ ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปหัดขับรถให้ลูกชาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เข้ามามาอีก